ถ้าพูดถึงมูลนิธิคุ้มครองเด็กภาพแรกที่ท่านผู้ชมนึกถึงเป็นภาพอะไรครับแน่นอนครับหลายคนก็จะนึกถึงภาพของเด็กที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างปลอดภัยโดยสวัสดิภาพแต่ล่าสุดครับเป็นกรณีของ มูลนิธิแห่งหนึ่งนะครับเด็กที่อยู่ในบ้านนั้นร้องเรียนมาให้คนที่อยู่ภายนอกเข้าไปช่วยเหลือเขาอ้างว่าถูกผู้ดูแลทำร้ายร่างกาย
ไม่ว่าข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร แต่ว่าระหว่างการสอบสวนเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะย้ายเด็กทั้งหมดออกจากมูลนิธินะคะ แต่ว่าเด็กบางคนยอมรับค่ะว่าต่อให้อยากออกไป แต่กลับไม่มีที่ไปค่ะ คลิปนี้ทำให้เห็นภาพของชายคนหนึ่งใช้ท่อนเหล็กตีเด็กที่กำลังยืนเรียงแถวกันเหตุเกิดที่มูลนิธิคุ้มครองเด็กแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงครามและเป็นหลักฐานสำคัญที่ตำรวจใช้สืบสวนสอบสวนเพื่อดำเนินคดีทำร้ายร่างกายกับชายผู้ก่อเหตุค่ะ คลิปนี้ถูกถ่ายโดยเด็กในมูลนิธิและเผยแพร่โดยอาสาสมัครกลุ่มเส้นได้ เช่นเดียวกับภาพนี้ค่ะกลุ่มเส้นได้นำมาเผยแพร่อ้างว่าเป็นกองเสื้อผ้าของเด็กๆที่ถูกทำให้เปื้อนสิ่งปฏิกูล กลุ่มเส้นได้อ้างว่าเด็กในความดูแลของมูลนิธิยังถูกใช้แรงงานและมีความเป็นอยู่ที่ไม่ถูกสุขลักษณะไม่ได้รับอาหารตามหลักโภชนาการ
เอาอย่างแค่ห้องน้ำเนี่ยมันควรที่จะถูกสุขลักษณะกว่านี้ ปั๊มน้ำมันยังสะอาดกว่า น้ำขังเหม็น เราก็ถามว่าแล้วพวกหนูทำความสะอาดกันไหมทำค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำทุกวัน เปลี่ยนเวรกันทำแต่ว่ามันก็มีช่วงน้ำขังอะไร ห้องนอนก็ เหม็นอับชื้น ผ้าปูที่นอนไม่มี นอนกันแบบโล้นๆเสื้อผ้าก็กองกันพะเนินเทินทักจากที่สังเกตนะ ก็คือมันไม่ค่อยสะอาด
กลุ่มเส้นได้อ้างถึงข้อมูลที่เด็กบอกเล่านะครับบอกว่าเด็กอ้างว่าต้องดื่มน้ำฝนจากถังที่มีตะกอน ได้ทานแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกว่าจะได้ทานขนมที่มีคนบริจาคเข้ามาขนมนั้นก็เกือบจะหมดอายุแล้ว เรื่องนี้เนี่ยถูกเปิดเผยโดยกลุ่มบุคคลที่เข้าไปทำกิจกรรมกับเด็กๆในมูลนิธิครับ เขาอ้างว่าระหว่างไปคุยกับเด็กๆเด็กในนั้นก็เล่าถึงชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือ กลุ่มบุคคลนี้จึงแจ้งไปยังกลุ่มเส้นได้ครับต่อมากลุ่มเส้นได้ก็เลยประสานงานกับเจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.ให้ตรวจสอบแล้วก็ไปแจ้งความที่สภ.เมืองอัมพวาเมื่อวันอาทิตย์ที่30ตุลาคมที่ผ่านมาก่อนที่เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่นะครับมีการแยกเด็ก8คนมาสอบข้อเท็จจริงร่วมกับสหวิชาชีพ ด้านปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บอกว่า ผลสอบนะครับตอนนี้พบว่าเด็กเนี่ยถูกใช้แรงงานแล้วก็มีบางคนถูกทำโทษครับ
คือตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเด็กไม่ปลอดภัยกับสถานแบบนี้แล้วที่อยู่แบบนี้แล้วอันดับแรกคือเพื่อความปลอดภัยของเด็กเราก็จะดึงเด็กออกมาซึ่งจริงๆแล้วทาง อธิบดีกรมกิจการเด็กเยาวชนก็ได้วางแผนเตรียมความพร้อมรองรับไว้อยู่แล้วว่า ถ้าถึงเวลาที่เหมาะสมย้ายเด็กซึ่งมันไปเกี่ยวข้องกับการประเมินภาวะช่วงอายุเด็กที่จะต้องเข้าไปด้วยนะครับส่วนการปิดก็ให้เป็นเรื่องของคณะทำงานของทางผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งก็ต้องหารือกันในด้วยความรอบคอบเหมือนกันเพราะว่า เมื่อความปลอดภัยของเด็กเกิดขึ้นแล้ว ก็ไม่ได้มีเหตุ อย่างนัยยะสำคัญ ที่จะ ต้องไปกังวลมากจนเกินไปว่าจะต้องปิดในนาทีนี้ในนาทีต่อไปแต่ว่าสำคัญอยู่ที่การดูแลเด็กครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอัมพวานำหมายเรียกวัตถุพยานเข้าไปแจ้งต่อผู้ดูแลมูลนิธิเพื่อขออายัดเอาวัตถุพยานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบประกอบการสอบสวนทางคดีนะคะวัตถุพยานที่ว่านี้ก็คือท่อนเหล็กไม้เรียวที่เด็กอ้างว่าถูกลงโทษโดยมีตำรวจพิสูจน์หลักฐานไปเก็บรวบรวมพยานหลักฐานที่คาดว่าเกี่ยวข้องทั้งหมด พนักงานสอบสวนพิจารณาความผิดเข้าข่ายข้อหาทำร้ายร่างกายโดยเตรียมออกหมายเรียกให้ผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
แต่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังลงตรวจสอบอยู่นั้นนะครับกำลังนำหนังสือแจ้งขอย้ายเด็กอีก55คนออกจากมูลนิธิมาเจรจากับผู้ดูแลมูลนิธิปรากฏว่ามีนายแก้วสรรอติโพธิประธานมูลนิธิคุ้มครองเด็กได้โทรศัพท์เข้ามาครับแล้วก็กล่าวเตือนเจ้าหน้าที่พม.ว่าไม่มีอำนาจที่จะนำเด็กออกจากมูลนิธิครับ
อยู่ดีๆมามั่วกันเรื่องกันเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะผมไม่ยอมนะกว่าครูยุ่นเขาจะสร้างมูลนิธิมาได้ มีเงินบริจาค 4-5 ล้านมีคนเชื่อถือแล้วคุณออกข่าวไปทั่วแค่นี้ก็ ถ้าเอาเรื่องกันจริงๆก็น่าดูแล้วล่ะ ใจเย็นๆนะเช็คดูให้ดีนะ เช็คดูให้ดีถามท่านปลัดถามใครให้ดีว่าถืออำนาจอะไรอ่ะ เช็คข้อมูลฟังข้างเดียว แล้วก็เป็นเด็กคนสองคนอยู่ดีบอกเด็ก40 คนอยู่ในอันตรายคุณเห็นกับตาคุณดูสิ มันอันตรายที่ไหนอ่ะเขาอุตส่าห์เอาเด็กมาเลี้ยงมาดู ไอ้เรื่องใช้แรงงานก็เป็นเรื่องเด็กมันตามไป ก็ไปเก็บใบไม้บ้าง ได้ทิปจากแขกทำงาน2 ชั่วโมงดีก็อยู่กับบ้าน แล้วเด็กอะไรที่ ไปทำงานหลายชั่วโมงนั่นก็เป็นเด็กฝึกงาน เรียนโรงเรียนเทคนิค ต้องฝึก เราก็ให้เขามาดูที่ของยุ่นเนี่ยแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้หาแรงอะไรมาบอกค้ามนุษย์ ใจเย็นๆนะ
มีเด็กอยู่ในความดูแลของมูลนิธิคุ้มครองเด็กแห่งนี้ 55 คนนะคะ มีทั้งเด็กเล็ก ทั้งเด็กวัยประถม มัธยม ทั้งหมดอายุไม่เกิน 18 ปี ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วงบ่ายๆ เด็กๆไปโรงเรียน พอลากมาจนถึงตอนเย็นเด็กๆกลับมาจากโรงเรียน ทีมข่าวได้พูดคุยกับเด็กวัยมัธยมศึกษาส่วนหนึ่ง ยอมรับว่าไม่อยากอยู่ที่มูลนิธิต่อแต่ก็ไม่รู้จะย้ายไปอยู่ที่ไหน เพราะว่าอยากเรียนหนังสือ พร้อมอ้างว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา ภรรยาของผู้ดูแลมูลนิธิกำชับว่าถ้ามีใครมาถามถึงสถานการณ์ให้ตอบแต่เรื่องดีๆและให้ยืนยันไปว่าอยากจะอยู่ที่นี่ต่อค่ะ
ด้านนายสิริศักดิ์สิริมังคลารองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามบอกว่าการตรวจสอบการจดทะเบียนมูลนิธิเป็นอำนาจของกระทรวงมหาดไทยครับส่วนกระบวนการต่อใบอนุญาตสถานรับเลี้ยงเด็กจะพิจารณาต่อใบอนุญาตรายปีแล้วก็ตรวจสอบความเป็นอยู่ภายในสถานรับเลี้ยงทุกๆ6เดือนนะครับซึ่งมูลนิธิที่ปรากฏเป็นข่าว กำลังจะครบวาระในเดือนมกราคมปีหน้าปี 2566 ตอนนี้อยู่ระหว่างเสนอผู้ว่าพิจารณาว่าจะปิดหรือว่าถอนใบอนุญาตหรือไม่ครับ
มีการตรวจสอบ แล้วก็วงรอบของการขออนุญาตเนี่ยก็ปีต่อปี นะครับในส่วนของจังหวัดเองเนี่ยก็จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการนะประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปประเมิน นะครับก่อนที่จะมีการ เสนอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ลงนามต่ออนุญาต นะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ได้มีการเข้าไปตรวจสอบทุกครั้งนะฮะแล้วก็ไม่ได้รับสัญญาณอะไรจากเด็กมานะฮะมีการตรวจสอบอยู่ตลอดว่ามีเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวแบบนี้เกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นใบอนุญาตที่ล่าสุดที่ออกไปในปี 2565 เนี่ย ก็จะหมดอายุลงในประมาณเดือนมกราคม 2566 ที่จะถึงนี้
รองผู้ว่าราชการจังหวัดย้ำแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะบอกว่าที่ผ่านมาไม่ได้รับสัญญาณอะไรจากเด็กส่วนจากนี้จะเร่งหาข้อสรุป2ส่วนคือเรื่องการย้ายเด็กออกจากมูลนิธิและเร่งพิจารณารายละเอียดเรื่องการหยุดดำเนินการของมูลนิธิค่ะ
ไทย PBS ได้ติดต่อสอบถามข้อเท็จจริงกับนายมนตรีสินทวิชัยหรือว่าครูยุ่นเลขาธิการมูลนิธิคุ้มครองเด็กโดยครูยุ่นเนี่ยเปิดเผยสั้นๆนะครับว่ายังไม่อยากจะพูดอะไรมากเพราะคดีอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการและยังมีข้อเท็จจริงที่ต้องพิสูจน์ครับ
ด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าขณะนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างขอให้ศาลอนุมัติหมายจับยืนยันดำเนินการอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการเก็บหลักฐานและการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะกำชับให้ทำอย่างครบถ้วนค่ะ
เราก็รวบรวมพยานหลักฐานแล้วนะครับ ที่จะขอหมายจับ
ครับ
ในความผิดเรื่องทำร้ายร่างกายกับเรื่อง การใช้แรงงานเด็ก การบังคับใช้แรงงานเด็กนะครับนะ
อืม
ทีนี้อย่างนี้นะครับวันนี้เนี่ยพี่ก็เลยเรียกทั้งหมดนะทั้งผู้กำกับสืบสวนภาค 7นะรองผู้การจังหวัดสมุทรสงครามหัวหน้าชุดไทยแคทต่างๆ มาประชุมพนักงานสอบสวนนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็วางแนวทางให้แล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ เด็กเนี่ยทราบว่าครูยุ่นเนี่ยเอาเด็กเนี่ยหลบหนีไป
อืม
ขณะนี้นะแต่ไม่เป็นไรนะวันนี้เดี๋ยวจะไล่ให้ได้ว่าเด็กอยู่ที่ไหน
ข้อสรุปล่าสุดนะคะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาตอนนี้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และผู้ดูแลมูลนิธิเจรจากันอยู่นาน 5 ชั่วโมงผ่านไปก็ได้ข้อสรุปว่าจะมีเด็กทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กเล็กเด็กโตสมัครใจออกจากมูลนิธิบางส่วนนะคะและล่าสุดตำรวจได้เข้าไปตรวจค้นทั่วทุกอาคารของมูลนิธิเพื่อเก็บหลักฐานและถอด memory card ของกล้องวงจรปิดไปตรวจสอบแล้วค่ะ